สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ไม้ที่ป้าแมวส่งไปให้ เอฟ ซี นะคะ มีหัวทุกต้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ข้ามปีหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนที่ขายหัวก่อนนะคะ บอนขายหัวแล้วก็จะไปดูบอนที่เป็นต้นที่เป็นต้นน่ะ หัวใหญ่แล้วนะคะ เพราะเป็นไม้ข้ามปีแล้วค่ะนะคะ นี่ป้าแมวก็ไม่ได้รื้อหัวออกมาป้าแมวก็ขายยกกระถาง เอฟ ซี ไปถึงก็ไปเปลี่ยนแล้วก็ไปล้างล้างหัวได้เลยนะคะ เป็นหัวใหญ่หมดทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ในกระถางในถาดเนี้ยมีหัว อ่ารัตนสินชายชนนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี ถามป้าแมวมาเยอะเลยนะคะ นี่ป้าแมวก็ไปเนี่ยค่ะเพิ่งเพิ่งไปล้างออกมาใหม่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี และแล้วเขาเอาแล้วอ่ะอ่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ ฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เบอร์ป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวทำสองรอบเลยเนาะเพิ่งไปรื้อหัวมาด้วยนะทำสองรอบเลยนะคะ วันนี้ก็จัดส่งครบทุกท่านแล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ยส่งไปป้าแมวไม่ได้ไม่ได้อ่า ไม่ได้ส่งสลิปเลยนะคะ แต่ป้าแมวมีสลิปยืนยันการส่งนะค่ะ แล้วก็ทั้งอ่าใบช้ำฉาวด้วยนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ส่งให้แล้วนะ มีบางท่านที่สั่งวันนี้ สั่งป้าแมวมาวันนี้มาป้าแมวก็จะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ เนาะอันนี้ป้าแมวขอกราบเรียนไปตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เบอร์ป้าแมวโทร add ไลน์ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวบอนสีกันก่อนนะคะ ถ้า เอฟ ซี ซื้อเฉพาะหัวอย่างเดียว ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ เฉพาะหัวเนาะถ้าซื้อหัวบอนรวมกับบอนที่เป็นกระถางสี่นิ้วนะจ๊ะก็ค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะจ๊ะ เนาะอ่าเดี๋ยวบางท่านก็ไม่เข้าใจนะป้าแมวฉันซื้อหัวบอนแล้ว แล้วซื้อพร้อมกับยกกระถางแบบนี้ก็เป็นค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะแบบนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าในกระถางเนี่ยมันเป็นดินเก่าหมดเลยมันหนักนะคะ เอฟ ซี ซึ่งเป็นไม้สร้างหัวหมดแล้วค่ะนี่เป็นไม้ข้ามปีแล้วนะคะนี่ป้าแมวการันตีให้เลยเป็นไม้ข้ามปีทั้งหมดค่ะ ที่ป้าแมวมาขายให้ เอฟ ซี นะ ค่ะเอามาดูหัวบอนกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นหัวบอนรัตนสินนะคะ เอฟ ซี หัวบอนรัตนสินน่ะเป็นเป็นหัวบอนที่ไม่ไม่ใหญ่นะคะ เอฟ ซี พี่ๆท่านที่เลี้ยงบอนมาแล้วน่าจะรู้เนาะ เป็นหัวบอนนะบางทีก็จะเป็นเหมือนอย่างไหลลากกระชายอะไรประมาณนี้นะคะนี่นะคะ หัวบอนรัตนสินป้าแมวขายให้หัวละห้าสิบบาทนะคะเป็นอย่างนี้ป้าแมวก็คิดหนึ่งหัวนะคะนี่นะเขามีมีสองต้นอย่างเงี้ยก็ไปหัวหนึ่งเลย ไม่ไม่ไม่แกะออกนะคะป้าแมวไม่แกะออกนะ อย่างเงี้ยคิดห้าสิบบาทจ้ะจะไปลักษณะนี้เลยนะคะเนาะ ค่ะบางบางบางต้นเขาก็จะมีหัวเดียวแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มีหัวเดียวแต่เขามีตาเขี้ยว ตาเขี้ยวตาหน่อมาหมดแล้วนะคะแล้วก็ห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะนี่นะคะ เป็นแบบนี้ห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ นี่นะคะป้าแมวหยิบให้ดู บางอันเขาก็หัวไม่ใหญ่นะคะ รัตนสินนะนี่นะคะป้าแมวหยิบให้ดูเลยนะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นไม้ที่ เขาเขาอ่าแก่แล้วนะคะ เอฟ ซี ไปถึง เอฟ ซี ก็ จะตัดต้นเขาออกหรือไม่ตัดก็ได้นะคะเพราะอันนี้มันมีตาเขี้ยวตาหน่อไปเต็มแล้วนะคะ นี่นะเห็นชัดหรือเปล่าเนาะเนาะ กล้องป้าแมวก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ นะ ห้าสิบบาททุกหัวนะคะ หัวรัตนสินนะ ค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี มันมีสองหน่อสองเนี้ยคือไม้เขาเขาแยกกันแล้ว แต่ป้าแมวก็ไม่ได้แกะออกนะคะ อันนี้ คือมายังไงไปอย่างนั้นถ้าไหนมีหัวเดียวป้าแมวก็ให้ไปหัวเดียวนะคะ แต่ป้าแมวก็เดี๋ยวจะมี แถมแถมไปให้ด้วยนะคะแต่บางท่านก็ว่าโอ้ป้าแมวฉันน้อยใจจังเลย หัวมันเล็กมันมาอย่างนี้ค่ะป้าแมวไม่ได้ไปทำเขานะคะ เนี่ยค่ะไม่มีรอยปาดรอยอะไรเลย ไปแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ แบบนี้ไปเลยนะ เห็น เอฟ ซี เห็นขาวๆเนี่ยเขาเป็นลักษณะอย่างนี้เองนะคะนี่นะ ไม่ใช่ปาดนะคะนี่เขาเป็นอย่างนี้เองนะนี่นะคะป้าแมวไม่ได้ปาดนะ นี่นะคะ ไม่ได้ปาดไม่ได้หักออกค่ะ ห้าสิบบาททุกหัวนะคะ หัวรัตนสินจ้า หัวรัตนสินของป้าแมวนะคะ มี หนึ่งสองสาม สี่ห้า นี่นะคะ เอฟ ซี ที่เขาเป็นหนีบหนีบกันอย่างเงี้ยหัวติดกันอย่างเงี้ยป้าแมวก็ไม่รื้อออกนะป้าแมวย้ำนะไม่รื้อออกนะก็คิดห้าสิบบาทนะจ๊ะ มีประมาณอยู่ ประมาณอยู่สิบห้าหัวนะคะเนี่ยมานี่ก็หัวแบบนี้เลยไปจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ หัวของเขานะ ขายให้ยกหัวแบบนี้ไปรื้อมา หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี หมดแล้วนะบางบางต้นมันก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะนี่อย่าว่ากันนะคะ มันเป็นแบบนี้ก็ไปแบบนี้ค่ะ ขายแบบนี้เลย แล้วก็เหลือพรหมพิมานไม่ใช่อับสรสวรรค์ค่ะ อับสรสวรรค์มีอยู่หัวเดียวจ้ะนี่นะ ค่ะมาด้านนี้เป็นชายชนนะคะ นี่นะคะ หัวชายชน นี่นะคะเขาจะแดงมาแบบนี้อีกต้นต้นนี้ออกแดงมาแค่นี้มีใบเดียวนะคะ หัวชายชนหัวใหญ่ค่ะนี่นะคะ หัวชายชน นี่หัวชายชนนี่นะคะ แดงแบบนี้ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ป้ายนะคะเขาป้ายมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่คือเขายุบหัวไปนะคะ นี่นี่หัวแม่เขา นี่นะหัวแม่เขายุบไปเขากำลังจะโผล่มาใหม่นี่ก็เป็นหัวลูกป้าแมวก็ไปแบบนี้เลยค่ะ หัวละห้าสิบบาทนะคะ หัวชายชนนะ นี่นะคะ หัวชายชน นี่นะ หัวชายชนนะคะ หัวชายชนตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหัวนะคะ หัวชายชนมีทั้งหมดเจ็ดหัวค่ะ หัวละห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้นะคะป้าแมวไม่ทราบชื่อนะ เพราะว่าไปรื้อแล้วมันขาดออกมาแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี รื้อมาขาดแบบนี้เนาะ ป้าแมวขายให้เอาไปหัวละยี่สิบบาทนะคะ หัวละยี่สิบบาทเนาะนี่นะคะ หัวละยี่สิบบาทนะจ๊ะคือไม่ไม่ทราบชื่อเลยนะคะ ดึงมาแล้วมันหักมันขาดนะคะ เอาไปหัวละยี่สิบบาทนะ นี่นะคะ ค่าส่งกันอยู่ที่สามสิบบาทนะคะเฉพาะหัวบอนจ้ะ มาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นหลวงราชเสน่หานะคะ เอฟ ซี หัวเขาใหญ่แล้วนะคะเมื่อเช้านี้ป้าแมวพูดผิดไปก็ต้องเอามาทำทำ YouTube ใหม่พูดเป็นเรือนหลวงนะ ขออภัยด้วยนะคะ มันมันมันแผงนะคะ เอฟ ซี หลวงราชเสน่หาเขาแผงนะเนี่ย แต่ว่าเป็นหลวงเป็นของราชเออหลวงราชเสน่หาเลยนะคะ เอฟ ซี เขาสวยนะคะนี่นะ สวยทุกต้นค่ะ เป็นไม้ที่ที่มีหัวหมดแล้วนะ ห้าสิบบาททุกต้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ หัวใหญ่นะคะนี่เป็นไม้ข้ามปีแล้วจ้ะ มีไม่กี่กระถางนะคะ หลวงราชเสน่หาเนี่ยไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ เอฟ ซี ใบเขาจะสวยมากค่ะห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ อันนี้เป็นไม้ที่จำชื่อไม่ได้นะคะ นี่คือไม้จากบ้านน้องเขาเนาะก็เหลือไม่กี่กระถางป้าแมวก็เอามาทำ YouTube ให้เลยนะคะ เนี่ยนะจ๊ะ ห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มาด้านนี้นะคะราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภเนาะเหลืออยู่สองกระถางนะคะหมดแล้วค่ะห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี เป็นปลาบู่ทองนะคะปลาบู่ทองในเนี้ย เป็นไม้สร้างหัวทุกทุกต้นนะคะเป็นบ้านของเอามาจากบ้านน้องนะอันนี้นะ เอาไปห้าสิบบาทนะคะปลาบู่ทองนะคะมีแค่นี้นะแล้วอันนี้ก็เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะนี่เขาป้ายมาแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะมีสองกระถางนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะป้ายแบบนี้นะกระถางละห้าสิบบาทค่ะเป็นไม้สร้างหัวทั้งหมดแล้วจ้ะนี่นะคะป้าแมวก็นำมาขายให้นะคะป้าแมวไม่ได้ล้างหัวนะถ้าล้างหัวก็จะ จะจะจะสวยก็จะเป็นหัวใหญ่ๆนะคะหัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นแตกกอแบบแบบนี้นะ เอฟ ซี เอาไปปลูกรวมกันได้เลยนี่นะคะ กระถางละห้าสิบบาททุกกระถางค่ะอ่ะอันนี้มี อ่า มีหัวของบัวกันหานะคะ หัวของบัวกันหามีอยู่หนึ่งหัวนะคะ หัวบัวกันหาเนี่ยป้าแมวขอยี่สิบบาทนะ ยี่สิบบาทแล้วก็มีหัวปีกกินนารี หัวปีกกินนารี หัวปีกกินนารีเนี่ยไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่นะหัว ปีกกินนารี คล้ายๆกับรัตนสินนะคะเนี่ยนะหัวนะเขาไม่ใหญ่นะคะเขาจะเป็น เหมือนคล้ายๆ ไอ้พวก กระชายอ่ะเนาะ เอาไปยี่สิบบาทเท่ากันนะคะมีแค่นี้นะ หัวบัวกันหากับปีกกินนารีนะคะเอาไปหัวละยี่สิบบาทจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นนางพิ้วค่ะ เอฟ ซี นางพิ้วนางพิ้ว นะเป็นไม้มีหัวทั้งหมดแล้วนะนางพิ้วนะใครๆก็ถามป้าแมวมาป้าแมวก็ไปค้นมาให้เลยจากบ้านน้องนะหมดแล้ว เอาไปห้าสิบบาทนะคะมีแค่เนี้ยนะคะห้าห้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะนางพิ้วมีทั้งหมดสี่กระถางนะคะหมดแล้วนะมีแค่แค่นี้ค่ะ อันนี้บอกจำชื่อไม่ได้อ่ะป้าแมวก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยมันจะ เหมือนอันนั้นอันนี้น่าจะเป็นพระลักษณ์มากกว่านั่นพระรามนะอันนี้ น่าจะเป็นพระลักษณ์หรือ อะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะคะป้าแมวก็ไม่ได้เก่งทางบอนนะพี่ๆท่านใดก็รู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะคะนี่เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะเป็นเป็นฟอร์มกอค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะนี่นะเป็นเป็นไม้ที่มีหัวแล้วค่ะนี่ป้าแมวไม่แน่ใจนะก็จะว่ากันนะคะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ อันนี้เป็นเทพอักษราแผงนะคะเทพอักษราแผงนี่ไม่มีกาบเทพอักษราแล้วจะมันจะมีกาบนะคะ เอฟ ซี เป็นบอนที่ด่างนะในกระถางนี้มีสามต้นค่ะเอาไปห้าสิบบาทมีต้นเดียวนะเออมีสองต้นมีสองต้นนี่นะคะเทพอักษรานะเทพอักษราแผงนะคะมีสองสองต้นนะ มีสองต้นมีสองกระถางค่ะกระถางละสามต้นค่ะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ แล้วมีมณีล้อมเพชรเหลือกระถางเดียวค่ะอันนี้เป็นไม้สร้างหัวทั้งหมดนะ หัวใหญ่แล้วนะคะอันนี้ป้าแมวรับรองให้นะหัวใหญ่ค่ะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะมณีล้อมเพชรนะคะ มาด้านนี้ค่ะด้านนี้ ด้านนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีค่ะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะเอาไปห้าสิบบาท อ๋อสองกระถาง อีกกระถางนะคะนี่เพชรเจ็ดสีเหมือนกันนะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ต่อมาเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปอันนี้เป็นไม้สร้างหัวทั้งหมดนะคะ นี่นะ ชมพูทวีปนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ในกระถางเนี่ยมีสองต้น แต่เป็นไม้ที่หัวใหญ่แล้วนะคะ ชมพูทวีปนะคะ นี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ สนใจโทรหาป้าแมวนะคะ add ไลน์หาป้าแมวได้เลยค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีเท่านี้อ้อนี่อีกป้าแมวก็ลืม <laughs> รวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้ามีสองกระถางค่ะ นี่จ้ะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ รวยล้นฟ้าเนี่ยเขามีหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ป้าแมวส่งให้ เอฟ ซี ไปแบบเนี้ยป้าแมวไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้อะไรเลยนะ ให้ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเองจ้ะนี่นะป้าแมวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะนี่นะคะ นะคะรวยล้นฟ้าให้ไปเปลี่ยนดินกันเอาเองนะคะป้าแมวก็จะส่งไปแบบนี้นะคะบางทีก็ห่อเอาดัชชู่พันๆห่อตุ้มไปให้นะคะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ เป็นไม้ที่เขามีหัวแล้วนะคะ เป็นไม้ข้ามปีค่ะ นี่นะคะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ สีกาญจนา สีกาญจนาเหลืออยู่สองกระถางนะคะ ก็มีไม้สร้างหัวเหมือนกันจ้ะสองกระถางเนาะ ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะเพราะไม้เขากำลังแทงขึ้นมาสวยนะคะ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ สีกาญจนาหมดแล้วนะ มีแค่นี้ค่ะ แล้วต่อมาอันนี้เป็นลูกไม้ที่สวยมากค่ะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้ที่สวยมากนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ นี่นะ จำชื่อไม่ได้นะ มันนานแล้วน้องเขาไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ เนี่ย มีทั้งหมดอยู่สามกระถางนะคะ นี่นะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ สวยมากนะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้เนาะ นี่นะคะ แล้วเศรษฐีสุพรรณค่ะ เหลือกระถางเดียว ห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆ มาแบ่งปัน เอฟ ซี เท่านี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ใบเขาจะสวยมากนี่นะคะ เนาะวันนี้ขอสวัสดีขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ใบช้ำฉาป้าแมวยังมีนะคะ โลละสิบบาทนะคะ ค่าส่งกล่องนึงอ่ะ กล่องนึงมีสี่โลกว่านะคะสี่โลสองขีดสี่โลสามขีดแล้ว แล้วแต่ที่ป้าเพ็ญจะชั่งไปเลยป้าแมวบอกให้ป้าเพ็ญชั่งไปเลยนะคะ กล่องนึงมีสี่โล ค่าส่งสามสิบบาท ต่อหนึ่งกล่อง รวมเบ็ดเสร็จแล้วกล่องนึงอ่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทได้ไปสี่โลค่ะ เอฟ ซี สี่โลกว่านะคะเจ็ดสิบบาท ป้าแมวขอเป็นการโอนนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวไม่ได้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทำปลายทางเลย คือยกเลิกปลายทางนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ